ดูแลแผลผ่าคลอดยังไงนะคะ ถ้าทำตามเนี่ยเอ๊รับรอง confirm เลยว่าไม่เป็นคีลอยด์แน่นอนแล้วก็แผลสวยเนียน
Lips first touch, get left in the dust. No room to judge.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาตอบคำถามสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามากันแบบเยอะมากๆอีกแล้วกับคำถามนี้นะคะ ก็คือการดูแลแผลผ่าคลอดยังไงนะคะ เพราะว่ารู้ว่าเอ๊ะผ่าคลอดแล้วเอ๊ะจะแบบใส่ชุดว่ายน้ำเอวต่ำเนี่ย เอาตัวเนี้ยออกมาจากท้องเนี่ยเลล่าสวัสดียังคะ สวัสดีกัน นี่ ก็จะมาบอกวิธีที่จะแบบว่าดูแลแผลผ่าคลอดยังไง ให้แผลแบบว่าดูแบบแผลสวย บางคนก็แบบเป็นคีลอยด์อันเนี้ยก็คือสามารถใช้กับแผลผ่าตัดได้เลยนะคะ ก็ตอนผ่าคลอดเลล่านะคะ ตอนท้องอ่ะไอ้ก็จะเลือกหมอการผ่าตัดอ่ะเขาจะมีการแบบว่าเย็บเหมือนเหมือนใช้กาวอัดอ่ะมันจะไม่ได้เป็นแผลแบบเหมือนมีไหมนะ มันไม่ได้เป็นแผลแต่ไม่มั่นใจว่าทุกที่เป็นเหมือนกันไหม แต่ว่าคุณหมอที่เอเลือกอะค่ะ ไม่ว่าจะศัลยกรรมหน้าอกหรือว่าผ่าคลอดอะคือเราจะเคยเห็นแผลผ่าคลอดสมัยก่อนใช่ปะที่มันจะเป็นแบบอย่างนี้ แล้วมันก็จะมีไหมชื่อฟึก แต่ตอนเนี้ยคือมันไม่มีไหมเลย แล้วมันไม่ต้องตัดไหม เขาน่าจะใช้วิธีการแบบอัดกาวเข้าไปอะคือผ่าแล้วก็เหมือนอัดกาวมันก็จะเป็นแบบแผลเรียบๆเลย ซึ่งแผลเรียบๆเนี้ยถ้าถามว่าระยะเวลาผ่านไปอะกลายเป็นคีลอยด์ได้ไหม คือแผลมันสวยนะ แต่ว่าถ้าดูแลรักษาไม่ดีก็เป็นได้ค่ะแล้วก็เลยแบบว่าศึกษาตั้งแต่หมอก่อนว่าเฮ้ยเราต้องมั่นใจนะว่าแผลที่แบบคุณหมอผ่าให้อ่ะ ถ้ายิ่งมันเป็นรอยเย็บเย็บเย็บอย่างเงี้ย มันก็มีสิทธิ์ที่แผลมันจะไม่สวย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากแบบว่าผ่าคลอดแล้วแบบแผลสวยก็อาจจะต้องแบบทำการบ้านเรื่องคุณหมอนิดนึง เราก็เลยจะมาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าหลังคลอดเอ๊ะดูแลแผลยังไง ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเอ๊ะไม่ทายาเลยยาลดรอยแผลเป็นเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าทำตามเนี่ยเอ๊ะรับรอง confirm เลยว่าไม่เป็นคีลอยด์แน่นอนแล้วก็แผลสวยเนียน เริ่มยังไงก็คือตอนที่เราไปหาหมออะค่ะหนึ่งเดือน หลังจากนั้นอะหมออะจะติดสติกเกอร์กันคีลอยด์มาให้ จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือยี่ห้อนี้เลยสามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นยี่ห้อที่คุณหมอติดให้เลย ข้างในมันก็จะเป็นแผ่นอย่างเงี้ยแล้วมันก็คือจะเป็นแผ่นแบบพอดีกับแผลผ่าคลอดเราเลย แต่ประเด็นสำคัญอะคือคนไม่รู้ว่าต้องใช้ยังไง ใช้แบบไหนมันถึงจะเห็นผล เอ๊ะจะแปะไปเลยนะ สมมติเดือนหนึ่งอะจะใช้ประมาณสองแผ่น แปะไปเลยทั้งวันทั้งคืน คืออาบน้ำก็ไม่ถอด คือแปะแล้วก็แปะแล้วก็ใช้ชีวิตไปเลย สองอาทิตย์เปลี่ยนครั้ง บางทีก็สามอาทิตย์ บางทีก็เดือนนึงถ้าลืมอะไรเงี้ย ก็คือแปะยาว คือการเกิดคีลอยด์อะอ่าอาจจะบอกก่อนว่าแบบไม่ได้แบบวิชาการร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันคือประสบการณ์ส่วนตัวค่ะ ก็คือ เหมือนถ้าเราอะขยับตัวเยอะอะร่างกายเราก็จะแบบเหมือนยกของหนักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยร่างกายเราก็เหมือนจะสร้างผังผืดมาเพื่อให้แผลมันไม่ปิเพราะฉะนั้นอะช่วงที่แบบแผลผ่าคลอดใหม่ๆอะก็แบบอย่าเพิ่งหักโหมขยับตัวเยอะหรืออะไรทำให้แผลมันขยื่นเยอะอะไม่งั้นมันต้องสร้างอะไรมาเพื่อแบบป้องกันร่างกายเราแต่อย่างแผ่นอย่างเงี้ยมันก็ช่วยปิด safe ได้ในระดับหนึ่งอย่างที่สองค่ะเวลาเราแบบใส่เสื้อผ้าขอบกางเกงในขอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปถูแล้วก็ทำให้แผลตรงนั้นอะมันก็จะนูนขึ้นมาได้เนี่ยการที่เราแปะแล้วก็ใช้ยางแปะไปนะคะมันก็จะทำให้แบบช่วย save ในตรงนั้นไปจริงๆแล้วอะค่ะคนเราอะพอแปะไป สามสี่ เดือนอะเราจะรู้สึกว่าเออมันคงไม่เป็นแล้วแหละแต่คุณหมอบุญชัยนะคะอันนี้ต้องกราบคุณหมอเลยอะเป็นคุณหมอที่ทำข้อเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเนี่ยจากที่เขาแบบดูคนไข้มาคนที่จะเป็นคีลอยด์อะมันจะไปขึ้นตอนเดือนที่ห้าที่หกที่เจ็ดซึ่งเราคิดว่าเฮ้ยเราแปะสามเดือนแล้วมันโอเคแล้วนะสี่เดือนแล้วโอเคไม่ค่ะสองของเออะคือแปะไปเป็นปีเลยแล้วก็รับรองเลยค่ะว่าจะไม่มีแผลผ่าคลอดนะคะกันน้ำได้ก็คือเหมือนแปะอาบน้ำได้เลยการที่แปะยาวอะมันแบบ work แล้วก็ไม่ได้เป็นผื่นเป็นแผลเป็นอะไรเลยนะคืออันเนี้ยทดสอบกับตัวเองแล้วว่าสามารถแปะได้แบบอาบน้ำอยู่เป็นแบบหลายอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะต่อไปนะคะสำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าแบบมีแผลแล้วอะแบบมาดูคลิปนี้ไม่ทันมันจะแก้ยังไงอย่างเดียวเลยนะที่จะแบบว่าที่ทำให้แผลมันหายนูนได้อะสำหรับแม่ก็คือต้องไปฉีดคีลอยด์มันก็จะมีตามคลินิกทั่วไปเลยเข็มหนึ่งมันก็ตกอยู่ที่มีตั้งแต่แบบห้าร้อย หนึ่งพัน สองพัน สามพันแล้วแต่ขนาดแผลซึ่งฉีดคีลอยด์อะมันยุบเลยนะมันยุบแบบคือถ้าสมมติจะไปเลเซอร์แผลอะควรทำควบคู่กับการฉีดคีลอยด์การที่เราฉีดคีลอยด์อะค่ะมันจะทำให้แผลที่นูนอะเรียบแต่มันอาจจะไม่ได้ครั้งเดียวอาจจะต้องฉีดเดือนละครั้งฉีดสักสี่ห้าครั้งกว่าจะยุบบางคนอาจจะต้องใช้หลายครั้งหน่อยมันยุบแล้วอะค่ะเราก็อาจจะแบบไปเลเซอร์มันก็จะช่วยเรื่องปรับสีผิวส่วนยาลดรอยแผลเป็นนะคะที่จะใช้แบบว่าเวลาเป็นแผลหรือว่าไม่ได้แบบบริเวณไหนที่มันแบบแปะไม่ได้อะไรเงี้ยเอ้ก็จะใช้เป็นเดอร์มาติกค่ะแต่ก็มีพี่อะที่ทำหน้าอกมาเราไม่ใช้วิธีแปะเพราะหน้าอกมันแปะยากอะแบบคนที่ทำแผลหน้าอกมันจะอยู่ใต้หน้าอกแบบเนี้ยแผ่นแปะมันแปะไม่อยู่อะแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าให้ทาเนี้ยแล้วจะไม่มีแผลจริงๆตอนแรกเขาก็กังวลว่ามันเหมือนจะเป็นแผล
อืม
เขาก็เลยขยันทาแบบสี่ห้าเดือนสุดท้ายก็ไม่เป็นแผลถ้าโชว์แผลผ่าคลอดอะคืออยากให้เพื่อนๆเห็นว่าเออแผลมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยแบบมันหายจริงหรอมันไม่มีแผลจริงหรอเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่ เห็นไหม
อืม แทบไม่ค่อยเห็นเลยอะปกติพี่เอใส่บิกินี่ประมาณเท่าไหร่
มันก็จะปิดประมาณเนี้ยบิกินี่อ่ะ
อือฮึ
ใช่แต่มันก็จะบังแต่ว่าถ้าเปิดมายังไงก็แบบไม่เห็นแต่ว่าตรงเนี้ยค่ะจุดตรงเนี้ยเป็นแผลที่ส่องกล้อง อย่างที่บอกว่าไม่เคยตอนนั้นไม่รู้ว่าแปะแล้วมันหายแล้วเป็นคนไม่ทายาด้วยสุดท้ายก็ต้องไปฉีดคีลอยด์มันก็ดีขึ้นแต่มันก็จะแบบไม่ได้ดีขนาดแผลผ่าคลอดอะขนาดเป็นจุดเล็กๆอะมันยังเด่นกว่าแผลผ่าคลอดเลยอะ
หวังว่าแม่แม่มือใหม่ที่แบบว่ากำลังแบบ
ใช่แบบกลัวหรือกังวลนะคะบอกเลยว่าถ้าใครได้เข้ามาดูคลิปเนี้ยคือไม่ต้องกังวลเลยฝากแชร์ไปให้แม่ๆนะคะเพื่อนๆที่เราเป็นห่วงหรือว่าแบบอะไรเงี้ยไอ้คิดว่าคลิปเนี้ยมันน่าจะมีประโยชน์
หรือว่าถ้าแบบใครมีวิธีที่
ดีหรืออะไรเงี้ยก็สามารถมาแชร์กันได้เลยค่ะเพราะว่าเราก็เป็นสายผ่าตัดอยู่แล้วเนาะโอเคค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไว้จะทำคลิปดีๆที่แบบรู้สึกว่ามีประโยชน์เอามาแชร์ให้ฟังอีกวันนี้ก็ไปละค่ะบ๊ายบาย